สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ทุกวันนี้คุณแทบจะหานิยามคำว่ารักแท้กันได้ยากเต็มทน ด้วยสภาพสังคมที่เปลี่ยนไป ผู้คนติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายขึ้น ผู้หญิงผู้ชายมีโอกาสเลือกตัวเลือกที่ดีกว่าได้เสมอ บางคนคบหากันมาเป็นสิบปี พอจะแต่งงานก็มีอันต้องเลิกรากันไป บางคนคบได้แค่สองเดือนก็ตัดสินใจแต่งงานกันแล้ว หรือบางคนไม่ได้สนใจเรื่องแต่งงาน แต่คบหาตามความพอใจของตนเอง เบื่อก็เลิกไป อยากมีใหม่ค่อยว่ากัน ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า ข้อสังเกตว่าชายคนรักจะจริงจังหวังแต่ง นำมามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน หากคุณอยากรู้คำตอบ ลองมาดูกันว่าเขาส่งสัญญาณอย่างที่ระบุไว้ในบทความนี้หรือยังครับ ตามไปดูกัน ข้อที่หนึ่ง คุณอยู่ในแผนที่เขาวางไว้ด้วยหรือไม่ เมื่อชายหนุ่มสักคนมอบความรักให้กับหญิงสาวแล้ว สิ่งที่พวกเขาจะคิดต่อก็คือการวางแผนอนาคตร่วมกัน ถ้าเขามอบความรักที่แท้จริงให้กับคุณ นั่นก็หมายความได้ว่าคุณจะได้รู้จักครอบครัวและเพื่อนของเขา เพราะชายหนุ่มของคุณก็อยากให้คุณได้รับความรักจากคนกลุ่มนี้อย่างที่เขาได้เช่นกันและไม่ว่าแผนการอนาคตจะเป็นเช่นไร คุณก็จะถูกนำไปอยู่ในทุกๆเรื่องที่เขาคิดจะทำด้วยเช่นกันครับ ข้อที่สอง เขาจะเป็นฝ่ายให้มากกว่าจะตักตวงจากคุณ ความรักที่แท้จริงคือการให้และสร้างอนาคตร่วมกัน ชายหนุ่มที่รักคุณจริงจะให้ในสิ่งที่ดีที่สุดแก่คุณ และเขารู้ดีว่าจะต้องทำอย่างไร ถึงจะได้สิ่งที่ดีที่สุดนั้นเพื่อคุณ เหนือสิ่งอื่นใด เขาจะให้เกียรติคุณและฟังในสิ่งที่คุณเสนอแนะอยู่เสมอครับ ข้อที่สาม ไม่มีคำว่าคุณหรือเขาจะมีแต่คำว่าเรา คุณกับเขามาจากต่างที่ต่างครอบครัว แต่ถ้าเขามอบความรักแท้ให้กับคุณ แน่นอนครับว่าเขาจะพยายามรวมทุกอย่างเข้ากับคุณ ให้คำว่าคุณหรือเขากลายเป็นคำว่าเรา คิดทุกอย่างร่วมกัน แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ อย่างการกินอาหารค่ำที่เขาต้องรอไปกินพร้อมกับคุณ คุยเรื่องลาพักร้อนที่จะไปพร้อมกัน และไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือไปไหน ชีวิตของคุณและเขาจะเชื่อมต่อถึงกันตลอดเวลาครับ ข้อที่สี่ เขาจะเห็นสิ่งที่คุณต้องการอยู่ภายใน จะมีสักกี่คนที่จะรู้จักตัวจริงของคุณ จะมีสักกี่คนที่จะได้ยินเสียงที่ไม่เคยมีใครได้ยินของคุณ ผู้ชายที่มอบความรักให้กับคุณด้วยความจริงใจ เขาจะเรียนรู้ความเป็นคุณและตั้งใจฟัง หรือคอยสังเกตว่าคุณต้องการอะไรอยู่ตลอดเวลาครับ ข้อที่ห้า เมื่อคุณมีความสุข เขาก็มีความสุขด้วยเช่นกัน ความรักที่แท้จริงนั้นคือการแบ่งปันทุกข์และสุขร่วมกัน เมื่อคุณมีความสุขหรือได้รับข่าวอันน่ายินดี เขาก็จะมีความสุขไปกับคุณด้วย ในขณะเดียวกัน เมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือ เขาก็จะคอยให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนคุณไม่ห่างไปไหน อยู่กับคุณตลอดเวลานั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า ข้อสังเกตว่าชายคนรักจะจริงจังหวังแต่งจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา การได้แต่งงานกับคนที่คุณคิดว่าเขานั้นใช่ที่สุด ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆครับ แต่ที่คุณควรรู้ไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือ การแต่งงานเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของชีวิตคู่เท่านั้น คุณยังต้องพบเจอกับอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากมาย มีแค่คุณกับคู่ของคุณเท่านั้นที่จะต้องร่วมฝ่าฟันกันไปให้ได้ครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป และพบกันใหม่ สวัสดีครับ